สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวธาตุดินนะคะ ดินและแก่ราศีกันย์ ราศีพฤษภนะคะ ราศีมังกรนะคะ ความรัก มันเป็นไพ่รวมนะคะ หมอพูดทุกคลิปเลยนะคะ <laughs> การอ่านไพ่อย่าเอาไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรานะคะ ดูเป็น guideline นะคะ จะดีที่สุด นะคะ มีบางคนคอมเมนต์ถามว่าไพ่เนี้ยสามารถโดดไปได้ไหมคุณหมอ จริงค่ะ สามารถโดดไปได้ถึง 3-4 เดือน อิทธิพลเขาอยู่ 3-4 เดือน 5 เดือนค่ะ โดดไปได้ มันอยู่ที่ไพ่ด้วยชุดใหญ่ค่ะ เช่น Justice พวกนี้ขึ้นมาชุดใหญ่นะคะ Judgment ไพ่นะคะ Hierophant The World พวกนี้มีแต่ชุดใหญ่ๆเลยค่ะ The Chariot พวกนี้สามารถโดดไปได้ถึง 3-4 เดือน ไม่จำเป็นต้องเป็น ปักแรกของสิงหานะคะ 1ถ้วย 1เหรียญไพ่พวกนี้นะคะ หมอดูเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ไพ่พวกนี้ นะคะ หนึ่งทุกชนิดเป็นการเริ่มต้นใหม่ค่ะธาตุดินตอนนี้คุณกำลังก้าวสู่นะคะ จบบางอย่างเพื่อเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ นะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ Hierophant นะคะ กับไพ่ The World และก็ Judgment นะคะ อย่าไปท้อนะคะ ไพ่นางฟ้านะคะ ตรงนี้บอกว่านะคะ เทพเจ้าแห่งความรักนะคะ บอกว่า นะคะ ความรักนี้จงมีศรัทธานะคะ และมองความรักในแง่ดี เราอาจจะเคยเสียใจเจ็บช้ำมาไม่รู้กี่ครั้งแต่อย่าไปมองโลกในแง่ดี ไม่มีใครเสียใจตลอดไปหรอกค่ะ จงศรัทธาและเชื่อมั่นนะคะ ว่าเราจะต้องเจอความรักที่ดี ถ้าเรานะคะ มีแต่สิ่งที่ดีแล้วนะคะ มันสวดมนต์ มันคิดดีพูดดีทำดี ที่ผ่านมาแน่นอนละค่ะ เราจะต้องเจอความดีนะคะ ถ้าพูดอย่างนี้ปุ๊บบางคนบอกเอาแย่งผัวแย่งเมียชาวบ้านจะเจอดีหรือเปล่านะคะ คุณก็ต้องรู้สิคะ คุณเป็นคนคอมเมนต์นะคะ หมอไม่ได้คอมเมนต์ตอบนะคะ หมอก็คิดว่าคุณน่าจะรู้นะคะ ไปแย่งผัวแย่งเมียชาวบ้านจะดีได้ยังไงล่ะคะ ถูกปะค่ะนะคะ คุณเป็นมนุษย์ธรรมดา มีเหรอที่คุณจะไม่รู้นะคะ หรือคุณนะคะ คอมเมนต์เพื่ออะไรหมอไม่ทราบ แต่หมอไม่ตอบนะคะ เพราะว่าหมอว่าสามัญสำนึกของทุกคนต้องรู้นะคะ การคิดดีพูดดีนะคะ การไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับแฟนชาวบ้านนะคะ หรือเรามีแฟนอยู่แล้วเราไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นไปดึงใครเข้ามา มันไม่ใช่ความรักนะคะ มันเป็นกิเลสตัณหา มันเป็นอะไรที่ออกนอกลู่นอกทางนะคะ พูดตรงๆนะคะ จงมองในสิ่งที่ดีเราเคยเสียใจเจ็บปวดมาไพ่บอกนะคะ อธิษฐานขอพรนะคะ 1 อธิษฐานขอพรต้องประกอบด้วยนะคะ คนคนนั้นนะคะ เขาต้องเป็นคนโสด แล้วคุณก็โสดด้วยนะคะ นะคะ ทำไมหมอต้องพูดอย่างนี้ มีเยอะแยะนะคะ ที่คอมเมนต์แต่หมอไม่ได้ตอบนะคะ นะคะ ไปขอความรัก แต่ว่าไปขอแฟนคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะ ไม่มีประโยชน์นะคะ 2 คุณโสดเขาก็โสดจริง แต่ว่าเขาไม่ได้รักเรา หรือเขาหมดวิบากกรรมจากเราแล้ว หมดบุญกุศลกันแล้ว เรานะคะ หมอบอกเลย เราจะเป็นฝ่ายตามเขา จิตของเราจะไปรักแต่เขานะคะ เราจะทุกข์ใจ ถ้าคุณจะอธิษฐานขอพรจงขอเป็นกลาง ถ้าเรายังมีบุญสัมพันธ์เกื้อหนุนกัน เขายังรักข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็รักเขานะคะ เขาก็โสด เราก็โสดนะคะ ยังมีบุญกันอยู่ก็ขอให้ได้ย้อนกลับมานะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วนะ New Love นะคะ แน่นอนล่ะค่ะคนโสดค่ะ คุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่ คนที่จะทำให้คุณได้ตื่นเต้น หัวใจพองโตใจสั่นนะคะ ได้เจอเขานะคะ อะไรประมาณนั้นเนาะนะคะ จงศรัทธาและเชื่อมั่นนะคะ จักรวาลนี้จะมอบสิ่งดีๆให้เรานะคะ คุณอาจจะคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ 6ถ้วยคือสิ่งเก่าๆนะคะ Strength สิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ Hierophant คือชาวพฤษภลัคนาพฤษภ The World นะคะ เป็นดาวเสาร์นะคะ หรือไพ่ Major สุดท้ายคือการตื่นรู้คือการเติบโตนะคะ ของการปลงและปล่อยวาง 1เหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร 6ไม้เท้าเป็นไพ่ Victory นะคะ แห่งความสุขความสำเร็จความรักคุณจะมานะคะ แต่ว่าค่อยๆก้าวทีละบันไดแต่มั่นคงนะคะJudgment นะคะ แน่นอนแหละกับ Justice นะคะ ใครทำกรรมไว้นะคะ จะได้รับผลวิบากกรรม พอพูดอย่างนี้อย่าไปแช่งนะคะ การแช่งไม่ดี นะคะ แช่งหรือไม่แช่งเขาก็ได้รับผลวิบากกรรมอยู่แล้วนะคะ ทำดีหรือไม่ดีมันจะย้อนมาหาเราเสมอเป็นวงกลมนะคะ เพียงแต่จะเกิดกับเราเกิดกับใครเมื่อไหร่เท่านั้นเอง หมอพยากรณ์ไม่ได้นะคะ อันนี้ขนาดพระพุทธเจ้าท่านยังบอกนะคะ ทุกคนมีบุญมีกรรมนะคะ เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะ มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นั้นนะคะ ยากแยะจะ พยากรณ์อะไรแบบนี้พยากรณ์นะคะ นะคะ Magician นะคะ ดาวพุธแห่งดาวสื่อสารไพ่นี้ หมอเห็นคนบางคนกลับไปกลับมาในความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะคุยกับกรกฎลัคนากรกฎนะคะ คนต่างชาติแดนไกลนะคะ กลับไปกลับมาเสมอบางคนขอพรให้ความรักกลับมานะคะ คุณจะสมหวังถ้าคนนั้นคือคนที่ นะคะ มีบุญกุศลสัมพันธ์กับคุณ เขารักคุณคุณก็รักเขา ไม่ว่าจะวิบากกรรมอะไรทำให้คุณห่างเหินกันไป หรือความไม่เข้าใจ หรือความอะไรก็ตามนะคะ จะได้ย้อนกลับมา ถ้าพวกคุณมีบุญสัมพันธ์กันเนาะนะคะ ที่ผ่านมาหมอเห็นอดีตนะคะ มีคนที่ปลดปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป บอกว่าแล้วแต่เวรแต่กรรมฉันไม่ยื้อไม่รั้งละ ฉันพอแล้วนะคะ ความรักคือบางคนมีทัศนคติที่ต่างกันแยกกันห่างกัน หรือบางคนบอกว่าหมดเวรหมดกรรมสักทีปล่อยกันไปไม่ยึดไม่ถือแล้วนะคะ หมอขอดูอดีตที่ผ่านมาให้ชาวธาตุน้ำธาตุดินนะคะ เพื่อนๆ ธาตุดินเป็นยังไงบ้าง คุณอาจจะคุยกับธาตุลมตุลกุมเมถุน ที่ผ่านมาความสัมพันธ์เหมือนไฟกันนะคะ เหมือนง้องแง้ง เหมือนมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเวียนเวียนวีนวีนนะคะ The Moon คุณอาจจะสับสนในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ คุณเหนื่อยกับการไฟกับการต่อสู้เพื่อความรัก บางคนก็สู้กับใจตัวเองละค่ะ สับสนจังเลยกับความรักที่ผ่านมา มันมองไม่เห็นอนาคต มันมองไม่เห็นลู่เห็นทาง มันไม่เห็นอนาคตเลยนะคะ คุณกับจะคุยกับธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ The Emperor ชาวเมษลัคนาเมษคนต่างชาติคนแดนไกลนะคะ The Star นะคะ ชาวกุมลัคนากุม คุณอาจจะเทใครสักคนหรือเขาเทเรานะคะ แต่ตอนนี้หมอว่าคุณกำลังเยียวยาหัวใจตัวเองอยู่นะคะ สามไม้เท้าคุณเริ่มมองอนาคตไปข้างหน้าแล้วค่ะว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์ คุณอาจจะหันหลังให้ กับความรักแล้วนะคะ คุณรู้สึก เหนื่อยพอแล้ว คุณอาจจะไปโฟกัสที่เรื่องที่เราต้องการรักตัวเองมากขึ้น ไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานดีกว่านะคะ คุณคิดอย่างนั้นนะคะ 1ถ้วยนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกความรักนี้คุณอาจจะไปเริ่มต้นใหม่แล้ว หรือเขาไปเริ่มต้นใหม่นะคะ ขอ clarify นะคะ Judgment นะคะ บางคนไปเริ่มต้นกับสิ่งเก่าๆนะคะ อันนี้เป็น vice versa ได้นะคะ ถ้าคุณไม่ได้ไปแปลว่าเขาไปนะคะ หรือเรา ก็ได้ที่จะไปเริ่มต้นใหม่นะคะ กับตัวเองหรือ Temperance ความรักมันไปไปกลับกลับเสมอ เมื่อก่อนมันไม่ขาดแต่หมอว่าตอนนี้คุณอาจจะกำลังเยียวยาหัวใจตัวเอง คุณบอกว่าหมดเวรหมดกรรมสักทีอะไรประมาณนั้นนะคะ นะคะ 7ดาบนะคะ 7ดาบมีคนที่แอบทำอะไรลับหลังเราไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจต่อเรานะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะ หมอว่า ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ ตอนนี้หมอว่าคุณจะกลับมาใส่ใจตัวเองรักตัวเองอยู่ในโหมดในโซนของตัวเองมากขึ้น คุณไม่วิ่งตามใครคุณไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะ หมอว่าคุณจะมาทบทวนในความสัมพันธ์นี้มากกว่าว่าคุณควรเอายังไงนะคะ นะคะ หมอขออนุญาตเก็บ ทีนี้หมอขอดูว่า คนรัก คนที่คุณคบ คนที่คุณคุย คนที่ห่างคุณออกไปนะคะ เขาคิดยังไงกับ ธาตุดินบ้าง ควีนถือไม้เท้านะคะ คุณอาจจะคุยกับ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Judgment นะคะ Emperor ชาวเมษลัคนาเมษ คนต่างชาติต่างอายุต่างศาสนาได้ด้วยนะคะ 2ดาบนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเขาความคิดของเขานะคะ คิดว่ากำลังจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้กับคุณ หรือเขาคิดว่าเรากับเขามันมีปัญหาความขัดแย้งทัศนคติอะไรไม่ตรงกันนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกว่าปล่อยไปดีกว่าต่างคนต่างปล่อยนะคะ หมดเวรหมดกรรมหรือ มองอะไรตามความเป็นจริงนะคะ เขาคิดยังไงอีกคะ Temperance ชาวธนูลัคนาธนูนะคะ เด็กถือดาบธาตุลมตุลกุมเมถุน มีคนอายุน้อยกว่านะคะ มีทัศนคติมีอีโก้อารมณ์เหวี่ยงวีน ใส่กันง่องแง่งกันหรือ มีการบล็อกการสื่อสารกันไปนะคะ บางคนบอกไม่ได้บล็อกหรอก แต่ไม่คุยไม่ตอบแชทหรืออ่านไม่ตอบคืออะไรก็ได้นะคะ ที่เขาอยากห่างออกมานะคะ 6ถ้วยนะคะ มีคนที่นึกถึงสิ่งเก่าๆอยู่นะคะ หมอจะอ่านแบบฟันธงหรือให้ใครคนเดียวไม่ได้นะ <laughs> ว่าเอ้ยคนเก่าของคุณอยากกลับมานะนะคะ เพราะว่าบางไพ่มันย้อนแย้งเช่น ตรงนี้นะคะ คนเก่าของคุณนะคะ บางคน เขาแอบสืบแอบส่องคุณนะคะ เขาอยากกลับมาหาคุณนะ เพราะไพ่ตกตำแหน่งความคิดเขาเป็นหนึ่งเหรียญ เขาอยากหยิบยื่นโอกาสอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณไพ่พวกนี้นะคะขึ้นมา แต่บางคนหมอเห็นคิดว่าคุณกับเขาต่างคนต่างห่างออกมา ปรับทัศนคติอะไรแล้วก็แล้วนะคะ ทัศนคติไม่ตรงกัน อีโก้ทะเลาะ ตอนนี้เขากำลังคิดอยู่ว่าจะไปต่อ หรือพอแค่นี้กับคุณ หรือมีการบล็อกกันไปนะคะ หนึ่งดาบ มีความสัมพันธ์ที่อยากมีคนที่ชัดเจน อยากมีคนที่อยากมีปัญหาตัดไป หรือเขาคิดว่าคุณตอนนี้ใจแข็งนะคะ เห็นไหมไพ่หนึ่งเหรียญยังออกมาเลยค่ะ เขาคิดว่าคุณไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นหรือเปล่า หรือเขาก็ได้ที่ไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น นะคะ เริ่มต้นใหม่กับคน เก่านะคะ เขายังรู้สึกดีกับคุณนะคะ สองถ้วยนะคะ หมอพูดอย่างนี้ดีกว่า สำหรับบางท่านนะคะ สำหรับบางท่าน ไพ่ของหมอในพื้นดวงมันก็ขึ้นอย่างนี้นะคะ บางท่านตัดสินใจเป็นจัสติกนะคะ 6ถ้วย 1ถ้วยพวกนี้ เขายังรักคุณนะคะ เขาอยากกลับมาชัดเจนกับคุณ นะคะ เริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ถ้าใครเคยคบกันมานานอยู่กันเป็นแฟนกันแล้วนะคะ หรือความสัมพันธ์ใดไม่ชัดเจนนะคะ มีโอกาสนะคะ ที่จะได้ย้อนกลับมาหากันนะคะเขาอันนี้ความคิดของเขานะคะ พอเขายังรู้สึกดีอะคุณอยากมาปรับความเข้าใจถ้าคุณทะเลาะกันขัดแย้งง้องแง้งอะไรกันนะคะ แต่สำหรับบางคนหมอเห็นบล็อกการสื่อสารกันไปหรือปิดกั้นมีกำแพงได้แต่สืบส่องมองหรือเขาคิดว่ากลับมาคราวนี้อาจจะมาปรับเปลี่ยนนะคะบางอย่าง นะคะ balance ซึ่งกันและกันได้บางคนพอทะเลาะกันขัดแย้งกันในบางคู่บางคนเนาะนะคะ หมอขออนุญาตเก็บนะคะ ไพ่หมอพวกสำรับนี้ขึ้นมานะคะมันไม่ได้มีไพ่ที่ จบกันนะคะ นะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะพลังงานไพ่ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ธาตุดินกันพฤษภมังกร กับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยนะคะและคนที่เป็นแฟนก็ได้นะคะที่ทะเลาะห่างเหินกันไปได้หมดนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้าง คิงถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ6ถ้วย Judgment The Star มีบางคนที่รู้สึกเสียใจอะไรอาวรณ์ในความรักความสัมพันธ์นะคะมีโอกาสที่จะได้ย้อนกลับมาถ้าพวกคุณ นะคะมี เขาเรียกว่ามีจิตนะคะที่สัมพันธ์กัน ยังเป็นคู่บุญคู่กรรมกันอยู่ยังจะ สร้างกุศลร่วมกันอยู่ถ้าใครมีบุญเกื้อหนุนสัมพันธ์กันนะคะยังมีโอกาสอยู่นะคะสำหรับบางท่าน คิงถือเหรียญควีนถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร4ดาบนะคะออกมาด้วยนะคะแต่หมอเห็นชาวธาตุดินเหนื่อยแล้วนะคะ10ดาบ คุณอาจจะเจ็บมาเยอะตอนนี้คุณเลือกที่จะนิ่งจะเฉยรักตัวเองมากนะคะในหมวดของคุณบางคนมีคนใหม่แล้วนะคะเพราะไพ่ตามพื้นดวงอ่ะคุณมีคนใหม่ พร้อมที่จะพัฒนาได้ด้วยนะคะ Empress นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ธาตุดินเป็นยังไงบ้าง นะคะ1ถ้วยนะคะ10ถ้วย The Chariot นะคะ 6 เหรียญโอเค หมอพูดอย่างนี้ดีกว่านะคะสำหรับคนโสดหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ หมอเห็นคุณจะมีคนใหม่เข้ามาอาจจะเป็นคนนะคะต่างชาติแดนไกลต่างอายุได้ด้วยนะคะ มาเพื่อนะคะช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันสามารถพัฒนาเป็นครอบครัวได้หรือคุยกันเรื่องครอบครัวนะคะคุยเรื่องพัฒนาความสัมพันธ์นั่นแหละค่ะ ว่าจะเป็นยังไงมันมีทิศทางไปในแนวดีนะคะ The Empress นะคะถ้าผู้ชายจะได้สายชิลๆสายสบายสบายสบาย หรือเขาอาจจะมีอายุมากกว่าเรานะคะแต่ว่าโปรไฟล์ดีการศึกษาดีการเงินดี นะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะนะคะ ไพ่พวกนี้นะคะ ขึ้นมา แต่สำหรับบางคนมีทั้งคนเก่ากับคนใหม่แต่หมอมองทิศทางคุณนะคะที่จะไปสิ่งใหม่มากกว่า เพราะว่าคุณหมอเห็น10ดาบคุณเหนื่อยแล้วคุณเจ็บแล้วกับสิ่งเก่าๆนะคะคุณอยากกลับมารักตัวเองอยากเริ่มมองเห็นทิศทางในสิ่งใหม่ๆมากกว่านะคะหรือเริ่มต้นกับตัวเองก็ได้อยู่กับตัวเองแล้วรู้สึกสบายใจแล้วไพ่หมอก็ออกมาเป็น New Love แล้วก็ไพ่พวกนี้คือการนะคะศรัทธาในความรักนะคะ อย่าไปมองโลกในแง่ร้ายนะคะหมายถึงความรัก ไม่มีใครเสียใจได้ตลอดไปหรอกค่ะมันต้องมีสิ่งดีมันต้องเป็นวันดีๆของเราถ้าอะไรที่ทำให้เราเจ็บเราเหนื่อยเราเสียใจแล้วนะคะ ให้โอกาสตัวเองนะคะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะธาตุดินค่ะ โอเคหมอขออนุญาตเก็บไพ่นะคะ ทีนี้หมอขอไพ่แนะนำให้ธาตุดินดีกว่า ไพ่จะแนะนำคุณธาตุดินยังไงบ้าง8เหรียญนะคะ6ถ้วย4ไม้เท้า ได้ Chariot นะคะไพ่10ไม้เท้าและไพ่นี้ออกแล้วนะหมอถอดให้ดีกว่านะคะควีนถือดาบ นะคะ หมอว่าชาวธาตุดินจะแข็งขึ้นจะเย็นชาขึ้นสำหรับความรักนะคะที่เข้ามา ไม่ว่า ถ้าคนเก่าหมอว่าบางท่านจะเย็นชาขึ้นรู้สึกเหนื่อยกับที่ผ่านมา คุณจะไปโฟกัสเรื่องตัวเองอะไรที่ไม่ชัดเจนคุณจะตัดไปนะคะคุณจะแข็งคือใจแข็งขึ้นนะคะ แต่สำหรับบางท่านแน่นอนละค่ะ มีโอกาสนะคะได้เจอใครสักคนหนึ่งนะคะ คนที่จะต่อสู้ฟันฝ่าไปกับเราคนที่มุ่งมั่นเพื่อเรานะคะคนที่จะสม่ำเสมอคนที่จะพัฒนาเพื่อเรานะคะสำหรับคนใหม่ๆหมอเห็นเป็นแบบนั้น นะคะแล้วแต่คุณจะพิจารณานะคะหมอเห็นคนเก่าบางคนยังมาวนเวียนกับคุณเลยนะคะ ขอบคุณนะคะธาตุดินนะคะ ชอบช่วยกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะช่วงนี้นะคะสิ้นเดือนนี้หมอคงจะมีธุระนะคะหมออาจจะยังไม่รับโอนจองดูดวงนะคะช่วงนี้น่าจะหลังวันที่5ที่6ไปนะคะขอให้ชาวธาตุดินนะคะรักตัวเองเริ่มต้นใหม่กับตัวเองมีแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ